ตอนนี้เราก็ อยู่ที่บึงจระเข้ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอเกษตรวิสัย เรามากับน้องลิปดานะครับไหนลิปดาลิปดา มองกล้องหน่อย จ๊ะเอหมวกหมวกบังหน้าลูก บรรยากาศรอบๆนะครับ มันเป็นร้านอาหารนะนี่ จะกินข้าวบ่ไปคาเฟ่ไหมคิม ลิปดา น้องลิปดา คุณแม่นะครับ
ด้าชอบแบ็คแมนเหรอลูก
บรรยากาศรอบๆนะครับ ลิปดา จ๊ะเอ๋ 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 ลิปดา จ๊ะเอ๋ตอนนี้ลิปดาอยู่ บึงจระเข้นะคะ
เย้
ใครชื่อลิปดายกมือขึ้น
เย้
นี่
ถ่ายห่างๆในไว้แคป แคปเอาค่ะ แล้วคุณทิ้งหมวกทำไม หยอดหยอดเอาอาหารป้าหน่อย หยอดเอาอาหารป้าหน่อยเร็ว เขาไม่มีอะไรตักเหรอ ปลา
หมวกบังหน้าลิปดา ลิปดา ไหนใครมามาให้อาหารปลา
มันเลาะมัน
อ่าตอนนี้ลิปดามาให้อาหารปลากับคุณแม่นะครับ ที่บึงจระเข
เดี๋ยวต้กเดี๋ยวตก
ปลาครับ
โอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกไม่เอาเดี๋ยว
คิม พาลิปดาหันหน้ามาพี่เบิ้ง คิมเห็นปลายางงามเลยนี่ คิม
มันร้อนลูก มันร้อน
คิม หันหน้ามานี่ดิ ลิปดา จ้าเอ๋
นู่นนู่นนู่นมองพ่อมองพ่อ
เดี๋ยวค่อยไปแคปเอารูปสวย จ้าเอ๋ลิปดา
นู่นนู่นนู่น
จ้าเอ๋หัวเปียก อืม โห สุดยอดไปเลย คิมสวย
สวยมากเลย
ยิบดา
ชูนิ้วหมดแล้วชูนิ้วหมดแล้ว
สุดยอดมากเลยครับ ปลาเยอะแยะไปหมดเลย
ยืนยืนยืนโอ้ พอแล้ว
ลิปดาบอกหูนะครับ
กลัวแล้วตก โอ้ปลา
เอาคิมยืน หันหน้ามา
อ่ะโอเคโอเค
ที่คาเฟ่นะครับ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ตอนนี้ลิปดาอยู่ที่คาเฟ่ อยู่ที่บึงจระเข้เอา เดินมาเดินมา บายบายเร็วบายบายกล้องก่อนเร็ว
บ๊ายบายพ่อบ๊ายบาย
บายบาย บายบาย นี่ถ้าเกิดว่าเดินไปตรงน้ำจะเหมือนกับน้ำลาดหัวเลยนะ จ้าเอ๋
ดูหนึ่ง
ชี้เร็วชี้ชี้ก๊อกน้ำเร็ว
นู่นนู่นนู่นดูพ่อ
อ่ะเดินมาเดินมาเดินมานี่ นี่ นะ มองมามองมามองมา เอ โอ้ก๊อกน้ำใหญ่